โอเคครับก็กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปูห้าห้านั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาตีแพ็คไปเรื่อยๆวันไปวันๆแต่ก่อนอื่นเลยขอเก็บการ์ดก่อนโอ้คราวนี้ได้ของดีฮะโอ้อาร์เจนติโนซอรัส อาร์เจนติโนซอรัสเลยตอนเลเวลสี่สิบนี่โหดกว่าบอนโตอีกทั้งๆที่ที่หาก็หาง่ายกว่าบอนโต นี่ครับผมถ้าตีครบสามแพ็คจะสามชนะสามรอบก็จะได้ ได้เดี๋ยวคาโปสุคัสดีกว่าไหมเอาโพโตสุคัสไปแล้วกัน ตอนแรกต้องใช้ตัว damage เยอะๆหน่อย ไอตัวนี้ก็โหดอยู่ เอกันหนึ่งก่อนเพราะว่าถ้ามันตี ตีสองรถตายแน่ เล่นแน่ท่านแน่เล่นโหดเล่นโหด มึงตายเดี๋ยวมึงตาย ฮ่า เราเป็นสองแล้ว ตีสองที่ฮันแน่เล่นโหดเล่นโหด โอเค กันสามไปก่อน ฮ่า ดีมาก อ่าฮ่าดีมากดีมากสวยมากๆเลย ไปนอนซะไปนอนไปนอนเออไปนอนเออไปนอนให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเทพ ก็จบไปแล้วนะคะผมสำหรับแมตช์แรก ก็อยากใช้ได้อยู่แล้วเนี่ย คือแบบว่าตัวน้ำผมมันให้ใช้แต่ตัวน้ำอะผม ตัวตัวธาตุน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำอะผม แล้วปัญหาของมันก็คือว่ามันแพ้ธาตุเนี่ยแหละครับผม แล้วผมก็เล่นไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีไอ้พวกตัวน้ำตัวธาตุน้ำด้วยครับผม อย่างโหดก็มีไอ้เพชรโตซูคัสกับไอ้ดิบ ไอ้กับคาโปซูคัสแล้วก็ไอ้ดิโป ดิโปเลย ดิโปดิโปตัวที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ที่ผมบอกอะโหดสุดแต่มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดี น่าจะได้ไอ้คาโปซูคัสเนี่ยเลือดเยอะมากเลยแต่ damage โคตรกากอะ นั่นเนี่ยตอนอีโวสี่ damage เพิ่งขึ้นหนึ่งร้อยเอง ฮันแน่เล่นโหด <coughs> ฮันแน่คิดว่าโง่เหรอ คิดว่าโง่นักเหรอ ฮันแน่ไม่ตีด้วย โอเคกันสามไปก่อนฮันแน่กันหนึ่งเก็บชาร์จ เก็บชาร์จหนึ่งเหรอเล่นโหดใช่เปล่า ฮันแน่เล่นโหด เล่นโหดเล่นโหดเดี๋ยวมึงตาย โอเค เฮ้ย มันกัน มันเป็นห้าแล้ว ตายแล้ว เวนเวนเวน อุ้ย มันตีห้าแล้ว ทำไงดี เฮ้ย ไม่ตาย ดีมาก ดีมาก ดีมากลูกพ่อที่แข็งใจไว้ งั้นมึงไปนอน ไปนอนซะ ไปนอน เฮ้ย damage damage ยังไม่พอเลยเหรอ เออ เฮ้ย เฮ้ย ออก เฮ้ย ไม่ตาย เลือดเหลือสามโอ้โหมันไปได้ กูตีห้าแล้วเนี่ย นี่กูใช้สุปแลเลยนะเนี่ย อุ้ยสัตว์ฉลาด ฉลาดมากจำเอาไว้ ไม่เป็นไรลูกพ่อทำดีที่สุดแล้ว ไอสารเลว มันเข้าแล้วไง มันเข้าแล้ว มึงต้องตาย bye bye โอ้ยจมเหแล้วกู ก็ไม่ไหวจริงๆนะผม งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนด่านแล้วกัน ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย ขอโทษ ขอโทษนะครับคุณผู้ชม ต้องขออภัยด้วยนะครับผม พอดีว่าแพ็คแม่งโหดจริงครับผม โหดจริงนะ โอ้โห แพ็คนี้ก็ไม่ค่อยไหว เฮ้ย นี่ถ้า นี่ถ้าไม่มีแพ็คอีก แพ็คตัวไหนง่ายๆอีกนะเรา ผมต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ อ่าฮะคอยยังโชว์ไหนดูหน่อยดิ เฮ้ย ตัวโหด ตัว ตัวกะ ตัวพอได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจัดไทรเซอราทอปไปสองตัว โอเค เริ่มเกมเลย สตาร์ทสิ เออ โอเคครับ อืม เราเปิดนานแล้ว อ่ะ ชาร์จหนึ่งไปก่อน ดูซิว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไง ฮันแน่ เปิดมามึงทุ่มสุดตัวแล้วใช่ไหม ไอ้ซัด เร็วมากเลยนะเว้ย โอ้โห ตีทีเดียวไทเซอร์ ไทเซอร์ท็อปออกมาหมดเลย ไปนอนซะ ไปนอน มึงตีสองใช่ไหม มึงไปนอน มึงตีสองใช่ไหมเมื่อกี้ฮะ แก ไอ้ไทเซอร์ท็อป แกฆ่าพี่น้องฉัน ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก เออ เอาหนึ่งไปก่อน ได้เลย ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวเองมึงได้ฆ่ากูสมใจแน่ ฮันแน่ ฮันแน่ กันหนึ่งคิดว่าโง่เหรอ ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก ไอ้ไทเซราท็อป ก็ลองดูดิอย่ามัวแต่พูดดิ ไอ้บอกไอ้ไอ้ไอ้ ฮันแน่ ไม่ตีด้วย ไหนสะกิดก่อนดิสะกิดก่อนฮันแน่กันหนึ่งวันดีเป๊ะเลย อืมแก แกมัน ฉันจะฆ่าแกแกมันหนังเหนียวมากไปนอนซะไปนอนในไทยเสื้อท็อป ไม่เป็นไรลูกพ่อทำดีที่สุดแล้ว แกแกมึงไอสารเลวแกต้องตายต้องตายอย่างเดียวไอ้นกเนาะไอ้นกบ้า <coughs> แกฆ่าพี่น้องฉัน แกฆ่าพี่ฉันแกฆ่าฝาแฝดฉันไปนอน เออไปนอนอ้าว ทำไมมันตัดภาพมาตรงนี้เลยล่ะ ก็จบไปแล้วนะคะผมสำหรับแมตช์แรก โคตรงงเลยแม่งบั๊กเฉย ตลกชิป โอเค โอ้ได้ ดี เอ็น เอ ยี่สิบห้าเลยเหรอ โอเคแมตช์ที่สองไปเลยโอ้อาร์เจนติโนซอรัสกับ <coughs> เจ้าปลางั้นเดี๋ยวนี่เจ้าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ งั้นเรานกกับเนื้อไป โอเคไป การเตรียมการของเรานี่ถือว่าสุดยอดเพราะว่า เรา วางแผนมาดีเพราะเราเอาตัวชนะธาตุมาหมดเลยถ้านับเป็นตัวตัวนะ มันจะเปลี่ยนหรือไม่ ฮันแน่ตีสองตีสองสัก มึงเลวมากเลยนะเว้ย ไปนอนซะไปนอนเมื่อกี้มึงตีสองใช่ไหม อือตีสองใช่ไหมฮะไออาร์เจนติโนมึงตายแน่ อืมอืม เอาดิไม่ตีฮันแน่เล่นโหดเล่นโหดแล้วกันเราชาร์จสี่ไปเลย ฮันแน่ <coughs> ลองดูนี่มันจะตีเท่าไหร่ ฮันแน่ไม่ตีด้วยเล่นโหด เล่นโหดใช่เปล่า ไหนสะกิดหน่อยดิโอ้โหกันสามเลยเหรอมึงกันสามเลยเหรอ อืมอืม อืมแกฆ่ามีน้องฉันไอ้เจ้าสัตว์กินเนื้อฉันจะฆ่าแก ก็ลองดูดิ ก็ลองฆ่าดูดิไอ้ซัก เฮ้ยเร็วๆหน่อย มันกำลังคิดอยู่ไอ้เป็น เอ ไอ ต้องคิดด้วยเหรอ ถึงขนาด เอ มึงเป็นถึงขั้น เอ ไอ มึงต้องคิดด้วยใช่ไหมเนี่ยโคตรงงเลยเฮ้ยเร็วๆ ไอ้ เอ ไอ ไอ้ เอ ไอ เร็วๆ เอ้ยเก็บหนึ่งไว้ทำไมเก็บหนึ่งไว้ในใจหรือไงฮะไปนอนแบบไม่เป็นไรลูกพ่อทำดีที่สุดละ แกไอ้ไอ้ปลาบ้าไอ้ปลาไอ้ปลาบ้า ฉันจะฆ่าแกให้ได้ ไปแปดเอาแปด คิดจะเก็บชาใช่ไหมเมื่อกี้ <coughs> ฝันไปเถอะอืมไปนอนเออ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแมตช์ที่สอง วู้ฮู้ โคตรโหด ไหนมาดูกันสิว่าแมตช์สุดท้ายจะเป็นตัวอะไร อืมแมตช์สุดท้ายแล้ว โอ้โห นี่มันเฮียจะเฮียตัวเฮียชัดๆเลย ไอ ตัวเฮ่ ฉันเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอาไปก็ตายเปล่าดิ ตัวแพ้ทาง โอเค เราเอาตัวนี้ไป โอเค เลเวลสามสิบกับเลเวลสี่สิบ ของเรา ของเราเสียเปรียบในส่วนของดามของเลเวล ไปตัวหนึ่ง ผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลา นั่นไงมันตีด้วยสะกิดก่อน ผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งอะผมเวลาที่ว่าไอเกมเนี้ยเวลาพอเป็นเลเวลสิบแล้วจะพอพอจะอัพเป็นเลเวลสิบเอ็ดต้องหาเลเวลสิบอีกตัวหนึ่งมาผสมกันอะ ฮั่นแน่เล่นโหมดแบบนี้ก็สวยดิสวยเลย ไปนอนซะไปนอนไปนอน ไปนอนเออ ไปนอนได้แล้วไปนอนเออ ดีมากลูกพ่อ แกฆ่าพี่น้องฉันไอ้นกบ้า ฉันจะฆ่าแก อ้าเอาไปสามเออเฮ้ยฉันหมดแรงแล้วไม่เป็นไรลูกพ่อทำดีที่สุดแล้ว หืมแก ไอ้ดิโป <coughs> งั้นมึงไปนอนไปนอน ไปนอนซะเออ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแมตช์สุดท้าย โคตรโหดเลย ดีนะที่มีแพ็คแพ็คอาหารมาให้เนี่ยถ้าไม่มีแพ็คอาหารมานี่ผมจบแล้วนะเนี่ย ผมเกือบไม่ได้ทำคลิปวันนี้หรอก โอเคสามหมื่นหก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 โอเค เราผมว่าน่าจะได้ได้ขอทำภารกิจได้แล้วนะ ไอภารกิจนี้ยากอยู่นี่ครับผมได้ห้าสิบแคส โคตรดี โอเค อืมโอเค โอเคครับเรามาเก็บของก่อน เนี่ย บี ดี เอ็น เอ จะทำจะเสร็จภารกิจแล้วเนี่ย โอเคเราเฮ้ยเหลืออีกสามใช้ตัวไดโนเสาร์กินพืชสามตัวในการเข้าสู้รบ ร้อยตัวแต่เราทำ ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม